คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวนะครับเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรนะครับตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องเม็ดเดียวได้อยู่ที่9นะครับมา 99 แล้วก็ 96 นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวัน ของมังกรทองนะครับสำหรับชุดตารางวันนะครับผมเข้า 63 นะครับใครที่จับคู่จับวิน สำหรับเลขธูปนะครับผมบารมีผู้ปู่มิย่าแตกทั้ง4ตัวเลยนะครับใครที่อยู่ในบ้านจะได้นะครับก็คือ 6 9 6 3 6 นะครับแตก4ตัวแอดก็ขอแสดงความดีกับพี่น้องที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรเจาะ2ตัวนะครับแอดก็บวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรมังกรทองพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับข้อสอบนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปนะครับลาวพัฒนาก็เดินทางมาถึง เดือนที่ 10 แล้วนะครับผมน้องเดือน 10 แล้วนะครับอีก 2 เดือนก็น่าจะสิ้นปี 67 นะครับ น่าจะมี 12 เดือนเลยครึ่งทางแล้วนะครับอีก 2 เดือนก็จะเป็นปีใหม่นะครับ สำหรับเดือนตุลานะครับเดินทางมาถึงครั้งที่2นะครับ2ครั้งก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังเข้าทั้ง2นะครับงวดแรกให้อยู่ที่0นะครับมา04นะครับงวดที่2ให้อยู่ที่9เม็ดเดียวนะครับมา99แล้วก็96นะครับข้อสอบออกอยู่ที่999 636นะค่อนข้างโหดนะสิพี่น้องข้อสอบ10ตัวนะครับเอามาออกแค่3ตัวนะครับก็มีเลข9 1ตัวเลข6 1ตัวนะครับแล้วก็เลข3 1ตัว โอ้โหนะครับถือว่าโหดนะครับแต่ก็พ้นเนื้อมือแอดยากนะครับให้9บางท่านก็ได้99นะครับเป็นข้อสอบล่าง บางท่านก็เอา96นะครับข้อสอบล่างได้หมดเลยนะครับเม็ดเดียว9ของแอดนะครับสำหรับ36บนด้วยกันงวดนี้ใครที่อยู่ในบ้านได้เลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับ6396แตก4ตัวนะครับแอดส่งเข้าบ้านนะครับ โอเคนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรชุดวินของมังกรทองนะครับคนที่แอดก็ใช้เลขผสมด้วย ก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพอดูก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับเป็นตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขตารางวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณให้วันอังคารนะครับ ก็จะมาสุดยอดโนวันศุกร์นะครับที่แล้วนะครับแอดจับได้99กับ6ตัวเดียวกัน นะครับชอบทั้ง9ชอบทั้ง6เลย6ก็จะมา63นะครับแอดจับกับหัวเป็น99ก็จะได้99เนาะถ้าแปลงไปก็ได้96นะครับชุดวินก็ได้63นะครับก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับเก็บแตก3ตัวนะครับมันออก636นะครับ736นะครับชุดวินก็ถือว่าได้99แล้วก็63นะครับชุดวินไปชุดใหญ่ไปจับก็ยินดีด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6เลข2กับเลข0เลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเอ็กก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับทั้ง6ตัวเลยนะครับวันนี้ใช้สูตรทองมังกรทองหมดเลยนะครับ6ตัวเด่น6ตัวเด่นนะครับก็จะมีเลข0เลข2เลข4เลข6นะครับเลข7แล้วก็เลข9นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรนะครับของมังกรทองนะครับ สำหรับนะครับผมตัวเด่นนะครับชอบค่อยรูดนะครับ2ตัวเน้นสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดนะครับจะเป็นตัวเด่น นะครับแอดก็บวกสูตรออกมาได้มากที่สุดก็จะเป็นเลข6แล้วก็เลข9เลขหัวตารางนะครับ9กับ6นะครับชอบค่อยตามนะครับจะไม่ได้กลับหัวยากนะครับ สำหรับ6แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับพี่น้อง นะครับ เน้นรูดเลยนะครับถ้าชอบรูดเลยเจาะโอกาสพลาดจะสูงเพราะว่าแอดแค่เจาะให้แค่3คู่ นะครับก็จะมี26นะครับ6226นะครับ4664นะครับ6996นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น6นะครับแอดจะเจาะให้3คู่นะครับแต่ว่าในบ้านแอดจะเจาะให้5ถึง6คู่นะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดเยอะ นะครับหรือ10น้องจะเป็น06 62 64 67 69ก็ได้65ที่คัดออกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับสำหรับที่2นะก็เน้น9นะครับชอบรูดเลยรูดพลาดยาก นะครับ9ก็จะมีตัวเด่นนะครับ29นะครับ9229นะครับ9559 9 7 9 9 7นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น9นะครับ หรือพี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็น 09 92 94 95 97 95 ที่คัดออกก็ได้นะครับ 96 ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเต็มที่นะครับอย่างที่แอดเรียนนะครับในบ้านแอดจะเจาะให้5คู่นะครับบ้านของแอดนะครับ ตัวเด่นนะครับก็ระวัง 97 96 นะครับ46นะครับ92นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเจาะสีคู่อย่างที่ว่าโอกาสพลาดมันเยอะ นะครับสายรูดพลาดยากนะครับหรือว่าเจาะตามชุดวินในตารางเลยนะครับถ้าไม่อยากรูดก็จะเป็นตัวเด่นมาก็ฟาดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับคัดมาได้ประมาณนี้สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้นะครับจับคู่ในตารางได้เลยนะครับชุดวินตารางมางวดแล้ว63นะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับ FC พี่น้องนะครับจะเป็นตัวเด่นนะครับก็จะมีคัดให้นะครับอยู่ที่6 4นะครับ2 9นะครับเป็นเลขในตารางนะครับก็จะใช้เลขผสมด้วยนะครับก็คือ5 4 0 2นะครับเป็นเลขผสม นะครับ สำหรับตัวสุดที่3ก็คือ6 0 9 5นะครับก็จะเป็นอยู่ที่7 6 2 6นะครับตามนี้นะครับสำหรับ4ตัว สำหรับ FC พี่น้องได้6ตัวนะครับก็จะคัดอยู่ที่6 4 6 2 9 6นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวัง6 6 99นะครับกันให้2คู่นะครับสำหรับสายเบิ้ล โอเคนะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับแอดก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้ว9ก็มาอยู่นะครับ9996ถ้าชื่นชอบสูตรแม่นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอโดยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC เข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับพูดแล้วเม็ดเดียว9นะครับมา9996นะจะได้ไม่เดียวก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแอดนะครับหรือว่าอยากได้เลขวิ่งล่างวิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกแอดจะได้ไปคิดค้นหาสูตรนะครับเลขวิ่งเม็ดเดียวที่พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ